สวัสดีครับทุกท่าน อันนี้ผมจะทำครบตีผึ้งนะครับ อันนี้เป็นเครือ เครือหญ้าแห้งๆนะครับผมที่เขาหวดไว้นะครับ
เนี่ย
พอมันแห้งเนี่ยเอามารวมๆกันนะผมเยอะๆหน่อยทีนี้เราก็เอากระถินเนี่ยหุ้ม
ไอโฟน
แล้วก็ก้านกล้วยนะครับผม
ให้ลำโพง
มัดครับผมมัดแน่นๆนะฮะให้มันเกิดวัน ตีผึ้งสูงครับตอกซอยนะวันนี้ครับ
ใส่ครบไงนะ
ใช้ครบครับ
ของไงเนี่ยอยู่ไงหลังอ่ะ
แฮม ฮะ อยู่ก็ต้นนี้ซึก ข้างหลังนะเลยก็ไผ่
เอาเลย
มัดเนี่ย เสื้อหนาโคตรเลยมันมัดยาก
มัดใหญ่หน่อย พอมัดแล้วมันจะเล็กนะครับ
ฝั่งนี้ มัดยาก ร้อยนี่
เรียบร้อยครับทุกท่านเนี่ยครับครบตีผึ้งสูง มันจะใหญ่หน่อยนึง แล้วก็ใส่สายสะพาย เอามีดเสียบ สะพายขึ้นไปนะครับผมติดตัวเสมอเวลาเราขึ้นไปหาผึ้ง นะ ไปเจอกันที่รังผึ้ง
โอ้แดงนะ
สวัสดีบนต้นทุกท่าน โอ้โหเนี่ยครบที่ผมทำเมื่อกี้ นั่นก็ผมพึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ ล้าง ล้าง <laughs> เสียดาย <laughs> เดี๋ยวถ้าเดือนเดือนห้า เดี๋ยวเอาเบอร์โทรโยไว้ถ้าเดือนห้าก่อนนะ ครับ เออ เฮ้ยกดกดกดค้างไว้หนึ่งสองสามนับไว้กดแถบนี้แถบแกนู่นนะ ตุ่มเดียวเออ ระวังเด็กโดนขาต้องกล้องหล่น กล้องเสีย เอาโคผมไว้ไหมล่ะ
เวลาผมผมลงนะ
เออถือก่อน โคผมมาเอาไว้ตอนเพิ่งดู ฮะ อันไหนอ่ะ ไอตัวไม้อ่ะ ตุ่มแถบแกเห็นป่ะตุ่มเดียวอ่ะ แถบแกนู่น เออจดแค่จดแค่ไว้สามวินาที ดับยัง เออ <laughs> ถอดลงแค่ถอยอ่ะ นี่ผ่านไปครับผม ก็ฝากติดตามน้องชายด้วยเด้อ นะครับคลิปไม่ค่อยปังเท่าไหร่เลย คนดูน้อยนะผมเปิดเพจไว้ผ่านแปะกำแพงเพชรนะครับผม ถอดไหวไหมนะ
ไหว
ไหวทุกที พอออกสื่อเนี่ยบอกไหว ขาก่อนดิ นี่การลงทอยน้องๆ เหยียบกกจับกกนะครับผม ไต่ลงเหมือนกระไดนั่นแหละ แปะลมลมแรงก็อย่าไปโต้ลม แปะ ครบอ่ะ ตรงนี้ขึ้นยากพี่แป๊ะเลยตอกหลายลูกนะครับ มันเป็นกิ่งแยกนะตอกตรงนี้แถบนึง เกาะน้ำจัดนะครับผม อ่ากินข้าวกันทุกคน อันนี้แกงหน่อไม้หน่อไม้ดองนะครับผมกับหมูปนมาแต่ป้าแปะ นู่นครับ พากินข้าวกันนะครับผม
อร่อย
เป็นไงตัวเล็กอร่อยวะล่ะ
ครับ
โอ้โหลูกทุ่ง อร่อยแล้วกินในทุ่งเลยเนาะไปหาผักมาแอมปะ <laughs> ไปครับผมบ้านๆ เป็นไงบ้างอะ
อร่อย
กินเผ็ดหรือเปล่าเราอะ
ได้หมดอ่ะ
<laughs> นึกว่าไม่กินเผ็ด
อืม ครับ
อร่อยปะเนาะ หรือหน้ามืด
อืม
อร่อยหรือหน้ามืด
อร่อย
อร่อยล่อน้ำแล้วเผ็ดจัด <laughs> เผ็ดป่ะ
เดี๋ยวปากแดงเลยอะ
เนี่ย
ใส่ข้าวอ่ะ
เด็กชนบทเคยกินไหม
ขอเบอร์นี่แก้วไอ้จาน
ลูกเล็บเบี้ยว อร่อยไหม
กิน
รสชาติเป็นไง
ใส่ข้าวอ่ะ
เปรี้ยวๆหวาน
เปรี้ยวๆหวาน <laughs> ข้าวอยู่นะนี่ครับข้าวอยู่ในนี้นะครับ
อร่อยอร่อย
ใส่ถังมาเลยครับผมกลัวไม่พอกิน
มีมีอะไรตักวะเว้ยช้อนหนึ่งไหม
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละไม่ต้องกลัวบูดเอาเอาถ้วยนี้เนี่ยช้อนเนี่ย
เดี๋ยวก็กลับแล้วเนาะ
เออ
อร่อยหรือหิวไม่รู้
อืออย่าไปพูดงั้นเลยเด็กเขา
ทั้งอร่อยทั้งหิว
บ้านๆเลย
เอาอีกไหมพี่แป๊ะ
ลุง ลุงก็แกงเผ็ดเกินหนูกินไม่ได้เนี่ย
เอาอีกไหม
น้ำสามสี่แก้วแล้วเนี่ย
เอาเจ้าน้ำหายไปไหนแล้วเนี่ย
กันเนี่ย
นี่ไง แม่หนูจะเอาป่ะ
แม่งตักไว้แล้ว
กันเนี่ย
ขยายมาเนี่ย
อืม
<laughs> แก้วใครแก้วมันนะเว้ยเฮ้ย
งานทำตักเองพี่
อยากจะกินน้ำยาตีนไก่เลย
เดี๋ยววันหลังจะทำให้กิน
อืม
ที่ลงไปเมื่อวานคลิปเก่าครับ วันก่อน
โอ๊ยไม่ไหวอะไปขอมาหมาฝรั่งพี่แป๊บก่อน
ทำไมอ่ะ ครับผมกินข้าวเสร็จก็กลับบ้านขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ติดตามชมคลิปพวกผมตลอดนะครับ วิถีบ้านๆหากินนะครับผม อ่ากลับบ้านครับผมเย็นเลย มัวทำธุระด้วยนะครับนั่งคุยกับโยชิ พักหนึ่ง